สวัสดีค่ะ พบกับครูบอมนะคะกับ Pilates Tuesday Tip ค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกเรื่องของการทำ Opposite Arm and Leg นะคะ เพื่อฝึกความมั่นคงของ กระดูกเชิงกรานแล้วก็ข้อต่อสะโพกนั่นเองค่ะ เราจะเริ่มจากท่า all four นะคะ all four position นะคะ ก็คือท่าคุกเข่าสี่ขานะคะ โอเค เวลาที่เราคุกเข่าสี่ขาให้ ข้อมือนะคะกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย แล้วก็หัวเข่าอยู่แนวเดียวกับสะโพกนะคะ เราจะเริ่มจากการ keep neutral spine ให้มากที่สุด ยืดคอยาวดันสะโพกไปด้านหลังนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเริ่มจากการทำทีละข้างโดยการใช้แขนค่ะ ยกแขนซ้ายก่อน แล้วเช็คว่าเรานิ่งไหมนะคะ จากนั้นได้ปุ๊บยกแขนขวาค่ะ ดูว่าสะบักนิ่งหรือเปล่านะคะ พอได้เราก็ลองยกแขนซ้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วเหยียดไปด้านหน้า แล้วค่อยๆวาง แล้วยกแขนขวาค่ะ เพื่อฝึกความมั่นคงของสะบักก่อน จากนั้นนะคะ ค่อยๆสไลด์ขาค่ะ ขาขวาไปก่อนค่ะ แล้วค่อยๆวางค่ะ keep ให้ neutral pelvis ตลอดเวลานะคะ สะโพกมั่นคง และขาซ้าย แล้วค่อยวาง จากนั้นพอเหยียดขาขวานะคะ แล้วเราก็ยกขาซ้ายค่ะ แล้วก็วาง พยายามให้สะโพกนิ่งที่สุดเหมือนเดิมนะคะ เหยียดขาซ้าย ยกขาซ้าย แล้วค่อยวาง จากนั้นเราจะทำด้านตรงกันข้ามค่ะ ยกแขนซ้ายขาขวา เหยียดไปก่อน แล้วยก พยายามให้นิ่งเลยนะคะ แล้วค่อยวาง ยกขาซ้าย แขนขวาค่ะ แล้วก็ยกขึ้น แล้วค่อยๆวาง ทำสลับนะคะ ยก แล้วค่อยวาง พยายามให้หัวไหล่ยืดออกจากห่างใบหูนะคะ เก่งก้น แล้วค่อยๆวาง เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว เราก็สามารถต่อยอดในท่ากรุ๊ปเหล่านี้ก็คือกลุ่มที่จะไปทำพวก push up หรือในท่าที่มีความยากในระดับต่อไป ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนมีความเข้าใจในเรื่องการควบคุมหัวไหล่สะบักแล้วก็ลำตัวสะโพกนะคะ พบกันใหม่ใน Pilates Tuesday Tip ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ